รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กระดาษดีดีเพื่อโลก บริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ศูนย์รวมสินค้าและบริการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ มนุษย์ล้อ และคนที่รักสุขภาพ พบกันปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนา กฤษนะทัวร์ล้อสัปดาห์นี้ไปทัวร์อารยสถาปัตย์ที่จังหวัดแพร่กันบ้างครับ ไปกราบนมัสการพระธาตุช่อแฮ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวจังหวัดแพร่ ซึ่งปัจจุบันได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มี Friendly Design เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ สะดวกทันสมัยปลอดภัย และไปเที่ยวชมคุ้มเจ้าหลวง หรือคุ้มหลวงนครแพร่ อดีตที่ประทับของเจ้าผู้ครองนครแพร่ ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 120 ปี ซึ่งเป็นคุ้มเจ้าหลวงเพียงไม่กี่แห่งในแผ่นดินล้านนา ที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน และแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมพื้นบ้านพื้นเมือง ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่ชวนหลงไหล ในความเป็นเมืองเก่าคลาสสิกอีกแห่งหนึ่งในฐานะ ประตูสู่ดินแดนล้านนาไทยนะครับ และนอกจากนี้ชาวเมืองแพร่ในปัจจุบัน ก็ยังได้มีความตื่นตัวเรื่องอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัย สร้างตลาดและขยายโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ทางด้านการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลอีกด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา ที่จังหวัดแพร่จึงได้มีการจัดงาน Kick Off การรวมพลังขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design เพื่อตอบโจทย์การรองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม และร่วมกันพัฒนาไปสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยว เพื่อคนทั้งมวลอย่างยั่งยืน และได้มีพิธีอ่านสารการขับเคลื่อน และพัฒนาอารยสถาปัตย์จังหวัดแพร่ ที่หน้าคุ้มเจ้าหลวง อดีตที่ประทับของเจ้าผู้ครองนครแพร่ ในเขตกำแพงเมืองเก่าจังหวัดแพร่ครับ
ในวันนี้เป็นโอกาสอันดีชาวเมืองแพร่ทั้งภาครัฐและเอกชนครับได้มารวมพลังกันประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อน Friendly Design จังหวัดแพร่สู่เมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเราจะพัฒนา ตึกอาคาร สถานที่แหล่งท่องเที่ยวทุกแห่งให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อให้คนทุกกลุ่มทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้พิการ ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก และคนที่ใช้รถเข็น สามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้ โดยสะดวก ปลอดภัย เป็นธรรม ทั่วถึง เท่าเทียม
จังหวัดแพร่ของเรานี่มีแหล่งท่องเที่ยวด้านพุทธศาสนา ธรรมชาติที่สวยงาม หัตถกรรมสิ่งทอ ซึ่งเราจะสานต่อนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ให้เป็นเมืองน่าอยู่ friendly พร้อมที่จะต้อนรับผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงวัย ผู้พิการนะคะ
ค่ะในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ อันนี้ก็เป็นนโยบายของผู้บริหารระดับสูง ซึ่งท่านก็ตอบรับนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว Tourism for All และโดยเฉพาะที่จังหวัดแพร่ก็มีการสอดรับกับนโยบายของทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนา เชิงศิลปะ และก็วัฒนธรรม
ในขณะนี้เมืองแพร่ได้รับความสนใจอย่างมากนะคะ เนื่องจากเมืองแพร่ปลอดโควิดด้วยนะคะก็จะมีชุมชนชวนเที่ยวล่องเรือทำได้หมดนะคะ ในสถานที่ต่างๆ มีหลายๆที่ที่เราสามารถที่จะทำให้ทุกท่านทุกคนในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ มาเที่ยวบ้านเราได้ค่ะ
หอการค้าจังหวัดแพร่นะครับก็ได้มีการที่จะทำงานร่วมกับภาครัฐ ที่จะขับเคลื่อนนโยบายที่จะทำให้อาคารสถานที่ในจังหวัดแพร่เนี่ยให้เป็นอารยสถาปัตย์เช่นมีเรื่องของแรมป์ที่ทำให้คนใช้วีลแชร์ทั้งสูงอายุเนี่ยสามารถใช้แรมป์ในการขึ้นไปในอาคาร หรือว่าเรื่องของห้องน้ำที่น่าจะมีแยกสัดส่วนอย่างเงี้ยครับ
ผมมองว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยคือเป็นการสร้างความเท่าเทียมกันภายในสังคม กลุ่มทุกกลุ่ม ผู้สูงอายุ ผู้พิการแม้กระทั่งเด็กทุกคนสามารถเข้าถึงการใช้บริการต่างๆ ได้อย่างเท่าเทียมกัน ก็อยากให้ทุกส่วนภาคเอกชนและภาครัฐนะครับ ช่วยกันส่งเสริม ช่วยกันสร้างอารยสถาปัตย์เพื่อให้ผู้พิการผู้สูงอายุทุกคนสามารถใช้บริการหรือเข้าถึงสถานที่ต่างๆ ได้อย่างเท่าเทียมนะครับ
นั่นแหละครับ หลายภาคส่วนก็มาหลอมรวมพลังช่วยกันขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์จังหวัดแพร่ เพื่อคนทุกกลุ่มวัย ทุกสภาพร่างกาย สร้างโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจ การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดแพร่ครับ
จังหวัดแพร่ เมืองอารยสถาปัตย์ เมืองที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล
ยุคนี้จะปริ้นงานทั้งที ยากได้อีก รอนาน ได้อีก แถมเงินสดไม่มี ปริ้นไม่ได้อีก ตกดึกก็ปิดอีก ตอบโจทย์ทุกปัญหาด้วย Double A Fast Print ปริ้นงานด่วนด้วยตัวคุณเองใน 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในแอปเดียว Fast Print งานดี ปริ้นไว สั่งได้ทุกเวลา Double A Fast Print
ยิ่งเดินทางชีวิตยิ่งมีเรื่องราว ยิ่งสูงขึ้นไปก็จะเห็นความงามที่ยิ่งกว่า ยิ่งผจญภัย ยิ่งค้นพบ ยิ่งดูแล ยิ่งยั่งยืน ยิ่งเดินทาง ยิ่งสร้างความสุข เมืองไทยสวยกว่าที่เคยรู้จัก รักกว่าที่เคยรู้สึก เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
กระดาษดีดีเพื่อโลก บริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ศูนย์รวมสินค้าและบริการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ มนุษย์ล้อ และคนที่รักสุขภาพ พบกันปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนา เขาวังพระนครคีรี จังหวัดเพชรบุรี ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงโบราณสถานที่เก่าแก่ทรงคุณค่าและน่าสนใจมากอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยนะครับ ล่าสุดกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์โดยการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพิ่มเติมสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ที่ใช้รถเข็น หรือมนุษย์ล้อ ให้สามารถเข้าถึงได้ มาท่องเที่ยวเขาวังแห่งนี้ได้ โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม ตามหลักการ Friendly Design หลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลครับ เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2564 อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี หรือเขาวัง แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดเพชรบุรี ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดเมืองอารยสถาปัตย์ในโครงการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ เพื่อเข้าถึงโบราณสถานพระนครคีรีระยะที่ 2 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในปี 2558 ทางเขาวังได้มีการติดตั้งแพลตฟอร์มลิฟต์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ใช้รถเข็น ทั้งผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น และผู้พิการ ให้สามารถขึ้นไปเที่ยวชมพระนครคีรีที่สวยงามตระการตา บนยอดเขาวังได้ โดยสะดวกและปลอดภัยครับ
อุทยานประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรีแห่งนี้นะครับซึ่งกรมศิลปากรเนี่ยก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 นะครับอันนั้นเป็นเฟสแรกที่เราทำนะครับในเรื่องของลิฟต์นะครับลิฟต์บันไดนะครับและอันนี้ก็เป็นเฟสที่ 2 ซึ่งการริเริ่มโครงการนี้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็เป็นความร่วมมือนะครับที่สำคัญกับทางจังหวัดนะครับและก็ทางท้องถิ่นที่ให้ความสำคัญกับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมโยงนะครับกับงานในเฟสแรกที่สุดซึ่งทำมาหลายปีแล้วก็คือเรื่องของรถกระเช้าที่นำประชาชนจากพื้นราบขึ้นมาสู่บนเขาตอนนี้ก็จะเป็นอารยสถาปัตย์หรือทางลาดที่จะนำผู้ด้อยโอกาสเนี่ยไปสู่พื้นที่โครงการเฟสแรกก็คือลิฟต์บันไดที่เราทำไว้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกัน
ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวชมโบราณสถานแห่งนี้เนี่ยปีประมาณถึง 3-4 แสนคนนะครับแต่ด้วยความยากลำบากนะครับของการเข้าถึงนะครับเนื่องจากตั้งอยู่บนภูเขาสูงนะครับการเข้าถึงสถานที่เนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับผู้ที่ต้องใช้รถวีลแชร์นะครับเพราะฉะนั้นการที่ได้มีการสร้างเป็น Friendly Design นะครับโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพม.นะครับมาดำเนินการต่อเนื่องเป็นเฟสที่2เนี่ยนะครับก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็จะตอบโจทย์นโยบายของจังหวัดนะครับที่เราจะพยายามทำให้ ทุกพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
นั่นแหละครับอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือเขาวังจังหวัดเพชรบุรีที่มีอารยสถาปัตย์พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายนะครับ ส่วนท่านที่สนใจเก้าอี้วีลแชร์สำหรับขึ้นลงรถยนต์ด้วยระบบอัตโนมัติเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุได้รับความสะดวกสบายในทุกการเดินทางขอแนะนำ NR Autosys รับทำเบาะวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการติดตั้งในรถตู้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นโดยใช้ระบบกลไกยกแบบไฮดรอลิกขึ้นลงได้นุ่มนวลแต่แข็งแรงและปลอดภัยสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด 120 กิโลกรัมควบคุมระบบการทำงานด้วยรีโมททั้งแบบมีสายและไร้สายและเมื่อวีลแชร์ลงถึงพื้นก็สามารถแยกเป็นรถเข็นได้อย่างอิสระฝีมือคนไทยผลิตโดยคนไทยติดตั้งเสร็จภายใน 1 วันมีบริการติดตั้งถึงบ้านทั่วประเทศรับประกันสินค้า 5 ปีมีบริการหลังการขายและมีอะไหล่พร้อมให้บริการทุกชิ้นส่วนพร้อมศูนย์ฮอตไลน์บริการช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท NR Autosys จำกัดครับ
มีอะไรจะโหลดเพิ่มไหมคะ สัมภาระถือขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน7 กิโลนะคะ คุณกาญจนา
นี่แม่นะ
รู้
และอีกอย่าง ไอ้ของพวกเนี้ยฉันก็ไปฝากอีหลานเธออะ
แล้วคนอื่นอ่ะแม่
แล้วหลานแล้วอ่ะ
มันกินที่คนอื่น เราต้องคิดถึงคนอื่นดิแม่
ใครสอน
จะใครอ่ะ
อ่ะโหลด
ก็แค่เนี้ย ก็ถ้าหนูไม่คิดถึงคนอื่นอ่ะ เขาก็ไม่จ้างหนูหรอกแม่
แอร์เอเชีย ทุกคนสำคัญ
กระดาษดีดีเพื่อโลก บริษัท WA 1991 จำกัดมหาชน สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ศูนย์รวมสินค้าและบริการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ มนุษย์ล้อ และคนที่รักสุขภาพ พบกันปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนา ช่วง FD Shop แนะนำสินค้า Friendly Design วันนี้ไปเยี่ยมชมสินค้าสุขภัณฑ์ ห้องน้ำ Friendly Design ที่ตอบโจทย์ ยุคสังคมผู้สูงวัย โดยยึดหลักสวยงามสะดวกปลอดภัยไปกับโมเก้นครับ
โมเก้นนี่เป็นบริษัทของคนไทย 100% เลยนะครับ ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย 18 ปีแล้ว จุดกำเนิดเนี่ยเราเป็นบริษัทในเครือ Starmark ด้วยความที่ทางผู้บริหารของ Starmark เนี่ยอยากให้คนไทยเนี่ยได้มีห้องน้ำสวยๆ ในราคาที่จับต้องได้ เราเป็นผู้นำในเรื่องของ bathroom furniture ในตลาดเมืองไทยนะครับ สินค้าโมเก้นจะมีวางจำหน่ายที่ร้านสุขภัณฑ์ชั้นนำอยู่ทั่วประเทศนะครับ เรามีศูนย์บริการครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศเช่นกัน จุดเด่นของโมเก้นคือเรื่องของดีไซน์ เอาจริงๆ เราเป็น friendly design ตั้งแต่ตั้งต้นแล้ว เพราะว่านอกเหนือจากฟังก์ชัน รูปแบบสวยงาม เราต้องรองรับสำหรับลูกค้าทุกกลุ่ม คือสวยงามสำหรับคนทุกกลุ่ม เหมาะสมสำหรับคนทุกกลุ่ม ปลอดภัยสำหรับคนทุกกลุ่ม ตอนนี้เรามีสินค้าตั้งแต่ซีรีส์ของเด็ก ซีรีส์สำหรับคนหนุ่มสาว ซีรีส์สำหรับคนชรา แล้วก็ซีรีส์สำหรับกลุ่มวีลแชร์ นอกเหนือจากดีไซน์และฟังก์ชันเราเนี่ยเราเน้นเรื่องความปลอดภัยเรามีการพัฒนาวัสดุอย่างต่อเนื่องเราก็มีการทำเอาอะคริลิกมาทำเป็นอ่างล้างหน้าเพื่อความปลอดภัยความโค้งมนของอะคริลิก จะปลอดภัยว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะไม่หนักแล้วล่าสุดเนี่ยเรามีการจับมือกับสีไทยซูเปอร์แวร์พัฒนาตัวมิลามีนมาแทนเซรามิกมีน้ำหนักเบาตกไม่แตกสีสันสวยงามออกแบบได้หลากหลายเพราะฉะนั้นจะปลอดภัยมากสำหรับกลุ่มเด็กปลอดภัยสำหรับคนชราปลอดภัยสำหรับกลุ่มวีลแชร์ถ้าเกิดอุบัติเหตุการโหนการแตกหักก็จะไม่เกิดขึ้นเลย สำหรับเมืองไทยตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเยอะขึ้นทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยก็เริ่มให้ความสำคัญกับการ ออกแบบสินค้าผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านทั้งผู้ประกอบการนะครับทุกๆท่านให้หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของ Friendly Design โมเก้นเองเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องสนับสนุน สินค้ากลุ่มนี้ให้ความสำคัญกับสินค้ากลุ่มนี้ครับ
เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายกันนะครับ กับโครงการประกวดการออกแบบห้องน้ำ Friendly Design ในแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่เราจะได้นำผลงานที่ชนะเลิศทั้ง 5 รางวัล ไปนำเสนอและจัดแสดงโชว์รวมถึงมีพิธีมอบรางวัล Friendly Design Award ประจำปี 2021 กันภายในงาน Thailand Friendly Design Expo 2021 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 5 ในวันที่ 9-12 ธันวาคม ปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนา ปิดรับผลงานที่จะส่งเข้าประกวดในวันที่ 30 เมษายนนี้ ขอเชิญชวนน้องๆเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา รีบส่งผลงานเข้ามาประกวดกันนะครับ เพื่อร่วมกันยกระดับห้องน้ำในแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย ให้สวยงามทันสมัย สะดวกปลอดภัย ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวลครับ
คืออารยสถาปัตย์
พบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo 2021 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 รวมสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี การออกแบบบ้าน สิ่งของเครื่องใช้ และบริการสำหรับทุกเพศทุกวัย พบกันปลายปีนี้ 9-12 ธันวาคม ที่ไบเทคบางนา สนใจออกบูธติดต่อ 0818551199 0981199888 และ 0992966245 กระดาษดีดีเพื่อโลก บริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ศูนย์รวมสินค้าและบริการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ มนุษย์ล้อ และคนที่รักสุขภาพ พบกันปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนา แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี คือที่ทะเลบัวแดง บึงหนองหานอำเภอกุมภวาปี จะมี Friendly Design ให้คณะทัวร์อารยสถาปัตย์เข้าถึงกันได้หรือไม่อย่างไร ต้องตามไปชมกันละครับ เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังเสี่ยงลงโอ้ข้างหลังนะครับ เอาประมือ เฮ้ยปล่อยเปล่าเนี่ย โอ้โหวันนี้กฤษนะทัวร์ยกล้อยุค New Normal แน่นะครับ เรากำลังจะไปล่องเรือชมความงามของบึงหนองหานให้ลูกพี่อย่าให้หงายนะ <laughs> พอปรบมือหน่อย ที่ทะเลบัวแดงนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจด้วยหลักคิด Friendly Design เป็นมิตรกับคนทั้งมวลเนี่ยทัวร์อารยสถาปัตย์จึงได้มีโอกาสมาลงเรือร่องชมฝูงนกพันบัวสีสวยสดงดงาม ดอกบัวที่เนี่ยดอกบัวแดงดอกบัวสีชมพูเนี่ยถ้ามาช่วงสักพฤศจิกาธันวามกราไม่เกินกุมภาเนี่ยโอ้โห นะ บานสะพรั่งกันเรียกเป็นที่มาของ ฉายา ทุ่งทะเลดอกบัวแดง เอาปรบมือหน่อยโอ้โหนี่ ที่ทะเลแห่งของอำเภอกุมภาวาปีได้มีโอกาสต้อนรับมนุษย์ล้อทัวร์อารยสถาปัตย์แน่ ที่เฮ่ๆกันนี่คือทุกคนไม่เคยมากันเลยนะไหม แต่วันนี้เนี่ยเราทุกคนเนี่ยมาเป็นครั้งแรกในชีวิตเย้ ก็ทำให้เรามั่นใจว่าแดนอีสานจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีศักยภาพในการส่งเสริมผลักดันการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลผลพวงของที่ทุกหน่วยงานนะครับช่วยกันส่งเสริมสร้างทำเรื่องของ Friendly Design ไม่เว้นแม้แต่การลงเรือนะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไม่สะดวก 100% แต่ก็ถือว่าไม่เหลือบ่ากว่าแรงในการลงเรือเนี่ยก็ยังต้องยกอะไรกันบ้างนิดหน่อยนะแต่อนาคตเนี่ยเราก็จะกราบเรียนทางกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมนะครับได้ช่วยทำท่าเรือเป็นมิตรกับผู้ใช้งานนักท่องเที่ยวทุกวัยทุกสภาพร่างกายจะทำให้เนี่ยรถเข็นวีลแชร์ ทั้งผู้สูงอายุก็จะสามารถเข็นและมาเทียบ หัวเรือ แล้วก็เข็นลงมานี่ได้โดยไม่ยากเย็นสู่ความเป็นเมืองธุรกิจการท่องเที่ยวที่ทุกคนเข้าถึงได้เมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้ ท่านประธานเรื่องท่าเรืออารยสถาปัตย์จะมีโอกาสขนาดไหนครับ
จะปรับปรุงทางลาดใหม่นะครับแล้วก็ทางลงขึ้นเรือนะครับสำหรับผู้พิการนะก็น่าจะ 100% ในอีกไม่เกิน 2 ปีข้างหน้าครับเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับท่านที่เดินไม่สะดวกท่านผู้สูงอายุหรือว่าท่านพิการนะครับเรามีท่าเรือที่พร้อมที่จะบริการและรับนักท่องเที่ยวที่ไม่สะดวกในการเดินนะครับให้บริการเหมือนกับคนทั่วๆไปครับ
ประธานด้วยแหมเยี่ยมมากๆเลย
ก็สนุกดีครับก็บางอย่างก็อาจจะขรุขระนิดหนึ่งเพิ่งเห็นคณะคนพิการอีสานมาเยอะมากทีเดียวแต่ก็คิดว่า ในอนาคตที่นี่ก็จะสามารถรองรับ คนทุกประเภทที่จะเข้ามาท่องเที่ยวได้นะครับ
ครับยังไงก็ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องทุกเพศทุกวัยนะครับทั่วประเทศหรือทั่วโลก ลองมาเที่ยวเมืองไทยดูครับแล้วท่านจะรู้ว่าเมืองไทยน่าท่องเที่ยว
แอร์เอเชียนี่เป็นสิ่งที่ดี เราจะบินไปไหนเราก็ต้องคิดถึงแอร์เอเชียนะคะ เป็นองค์กรแรกนะคะ ที่ทำเรื่องทูตอารยสถาปัตย์ที่ส่งเสริมให้คนพิการสามารถออกมาเที่ยว ออกมาทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติได้ ต้องขอบคุณจริง ๆ ค่ะ
นั่นแหละครับทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานีอีกหนึ่งสถานที่แหล่งท่องเที่ยวที่กำลังมีการพัฒนาอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลยุคหลังโควิดนะครับแล้วเสาร์หน้ากลับมาพบกับรายการกฤษนะทัวร์ยกล้อกันใหม่ บ่ายโมงครึ่งทางสถานีข่าวเนชั่นนะครับสวัสดีครับ
ขอเชิญมาเที่ยว ทะเลบัวแดง อุดรธานี
มีอารยสถาปัตย์ รองรับการท่องเที่ยว เพื่อคนทั้งมวล
เพื่อคนไทยต้อง
ดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงามท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม